พ่อ โฮโห แกคือพ่อของเจ้านี่นะสินนะ ฮ่าฮ่าใช่แล้วล่ะ ฉันก็คือพ่อของเจ้านั่น งั้นเรามาสู้กัน ฮ่าฮ่า งั้นแกก็เข้ามา ตอนนี้แหละ ตายซะ นะนะนี่ ลาก่อน พวก นะนี่ มันเป็นไปได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่ากระสุนแค่นี้ทำอะไรตรูไม่ได้หรอก ไอ้ไก่ งั้นฉันจะเอาจริงแล้วนะ เอ๊ะ แล้วว่าแต่กระสุนมันไปไหนวะเนี่ย หึ เออ เออ เจ็บจังตต้น เอ็งจำไว้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ็งก็ต้องเอ๊ะ เรียนถอดรูดอยู่ดี ฮะ ถอดรู้ดีแล้วเหรอ แต่ฉันว่าฉันมีความคิดแบบอื่น ถ้าเอ็งไม่เรียน เอ็งก็จะโง่นะ เฮ้ย รีบจบคลิปเถอะขี้เกียจตัดเลยเฮ้ย เฮ้ยฮะฮะ หยุดต่อยกันได้แล้ว ถ้ายังไม่เลิกต่อย พวกเองจะไปอยู่ในหม้อนะ อืม รสชาติก็ไม่ได้แย่นี่หว่า